สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวเองก่อนเลย ผมราชานะครับ เศรษฐี ชื่อเล่นชื่อบอยครับ ขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่บอยแล้วกัน เพราะว่าอายุ 40 ละ ก็อยู่ในวงการรถยนต์ขายรถเนี่ยแหละครับ ขายรถยนต์เนี่ยขายมานานละ ก็น่าจะ 10 กว่าปีแล้ว เกือบเกือบ 15 ปีแล้วนะครับ ก็เห็นเจอน้องๆ เยอะแยะ เพิ่มเติมเกิดขึ้นมาใหม่ในวงการรถยนต์เต็มไปหมดเลย แล้วก็เจอลูกค้าอีกเยอะแยะมากมาย แล้วเดี๋ยวยิ่งเดี๋ยวนี้เราจะเป็น AEC เปิดรับมีต่างชาติเข้ามาอะไรมาในเมืองไทยค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น แต่น้องๆหลายคนยังกังวลอยู่ครับว่าเวลาพูดภาษาอังกฤษกับต่างชาติแล้วเนี่ย จะต้อง grammar ถูกไหม จะต้องใช้ศัพท์ถูกไหม ต้องใช้ศัพท์ยังไง เวลาเจอฝรั่งขึ้นมานี่นะ ปุ๊บสะกิดกันเลย เอ้ย เฮ้ย ไม้ใครวะ ไม้ใครวะ ไม่ใช่ไม้กูละ ไม้มึงละ เอาแย่งกัน เกี่ยงกัน ว่าให้ไปรับ เพราะคิดว่าไม่รู้จะสื่อสารกันยังไงเข้าใจ ก็เลยอยากจะอัดคลิปวิดีโอขึ้นมาสั้นๆ แล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมวดหมวด เพื่อแนะนำว่าเวลาถ้าเจอต่างชาติขึ้นมาเนี่ย เราควรจะใช้ภาษาอังกฤษยังไงง่ายๆ สื่อสารให้เขาเข้าใจกับเราได้ โดยอาจจะใช้เป็นคำง่ายๆครับ อาจจะผิดหลักไวยากรณ์ที่อาจารย์ภาษาอังกฤษหลายๆท่านอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันขัดหูขัดตาขัดใจ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราเน้นประโยชน์เพื่อการสื่อสาร สามารถสื่อสารได้ อธิบายให้ลูกค้าฟังได้เข้าใจสื่อสารครบถ้วนถูกต้อง เปิดการขายได้ ปิดการขายได้ ทักทาย แล้วลูกค้าก็ยังรู้สึก happy ในการที่จะเข้ามาซื้อขายกับเราต่อไป แถมว่าถ้าเขามีกลุ่มเพื่อนฝูงเขาในกลุ่มต่างชาติด้วยกันเนี่ย รับรองไม่ไปไหนแน่นอนครับ ก็ยังจะกลับที่มาซื้อกับเราเนี่ยแหละ เพราะว่าเราเป็นคนที่สามารถสื่อสารกับเขาได้ อธิบายให้เขาเข้าใจได้ถึงรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการซื้อขาย กระบวนการซื้อรถแบบเงินสด ซื้อรถแบบผ่อน ทำยังไงไฟแนนซ์ถึงจะผ่าน ใช้คำยังไง เวลาสื่อสารยังไง อธิบายให้เขาเข้าใจ งั้นบทเรียนแรกครับ เราอาจจะมาเริ่มต้นด้วยการที่ต้อนรับเขาก่อนเลย เขาขึ้นมาโชว์รูม เราเจอเขาแล้วเราจะทำยังไงกับเขาก่อนเลย เขาเรียกว่าบทแรกก็เรียกว่า greeting ครับ การต้อนรับนะครับ ถ้าเกิดการต้อนรับเนี่ยลูกค้าขึ้นมาเนี่ย เราก็พูดเขาว่าอะไรก่อน หลายคนอาจจะทักคำว่า hi hello ใช้คำนี้ไปเลย จริงๆ อันนี้พี่บอยไม่แนะนำ พี่บอยแนะนำว่าให้ใช้คำที่มันดูแล้ว นุ่มนวลหน่อย สุภาพหน่อย ดูตามธรรมชาติเลยครับ ขึ้นมาตอนเช้า Good morning sir Good morning สวัสดีตอนเช้า ขึ้นมาตอนบ่ายหรือตอนเย็นหรือจะ5 โมงเย็น6 โมงเย็น Good afternoon ไปเลย แล้วไม่ต้องกังวลนะว่ามันเที่ยงหรือยังมันเที่ยง1 นาที ช่วงเที่ยงช่วงคาบเกี่ยวจะ Good morning Good afternoon อะไรก็ไม่เป็นไร ใช้ไปเลยครับ Good morning หรือ Good afternoon แล้วหลายคนเนี่ย จะตายตรงคำว่า May I help you sir? May I help you sir? ท่านมีอะไรให้เราช่วยไหม ถ้าพูดคำนี้ปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยฝรั่งก็จะมาเป็นชุดเลย ตุ้งตั้ง ตุ้งตั้ง 1 2 3 4 5โอ้เราฟังไม่ทันเลยว่าตกลงเขาขึ้นมาแล้วเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเรา เราอาจจะค่อยๆเริ่มกระบวนการใช้คำถามปลายปิด ให้เขาตอบตามที่เราค่อยๆถามตามที่เราอยากบอกเข้าไปอย่างเช่น Today you come from service or today you come for a new car? Today you come for service or today you come for buy a new car? แค่นี้ให้เขารู้ก่อนว่าเขาเอารถมาเข้าศูนย์หรือเปล่า หรือมาดูรถใหม่ แต่ถ้าขับรถยี่ห้ออื่นมาเขาคงไม่เอามาเข้าศูนย์ เขาคงมาดูรถใหม่นะครับ ก็ลองดูแกล้งทำเป็นบื้อๆดูไปก่อน เดี๋ยวลองมาดูกันครับในว่า EP ต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดอะไรกับเขาต่อไป เราจะไปต้อนรับเขายังไงต่อดี ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจะได้ทำ EP ต่อไปให้น้องๆฝ่ายขายเนี่ยมีคำพูดไว้สื่อสารกับลูกค้าที่เป็นต่างชาติได้ อย่างนั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่อีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ